สวัสดีค่ะ ฝึกอ่านภาษาพาทีปสองหน้าสิบสามนะคะ ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง ข้างล่างนี้เป็นการอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ในบทเย็นเย็น โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง กรุงกริ๋ง น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสด ชื่นใจไม่น้อย ขออีก ขออีก ช้างชอบ เย็นเย็น กรอบกรอบ อร่อย อร่อย